สองหลังเลยบ่โอ้มีรุ่นมีรุ่น งานเรียบร้อยอ่ะตัวงามอยู่เด้โอ้ตัวงามตัวงามอยู่เว้ย
งาม
นี่อ่ะโอ้ เนี่ย
เบา
ผ่านแล้ว สวัสดีครับผม อยู่กับช่องมาร์คอิสานสายล่านะครับ <coughs> มาเบิ่งสาครับผม เดี๋ยวอีพาไปเบิ่งครับว่ามาหาอย่าง <coughs> เสือกเข่งวะเฮ้ย เสือกเข่งปะ มาใส่เบ็ดปลาไหลครับบางเงิน ว่าอย่าไปใส่เติมไปอีก สองหลังเลยปะโอ้มีรุ่นมีรุ่น ตึก เรียบร้อย นาน นานเรียบร้อยนานเรียบร้อยตัวน้อยบอกว่า ค่อยๆเด้อค่อยๆเด้อ
ดึงไว้ดึงไว้ดึงไว้น้ำแล่นแล้วน้ำแล่นแล้วดึงไว้
ค่อยๆค่อยๆเด้อ
บ่ใหญ่ดอก
บ่ใหญ่ดอกขึ้นมาขึ้นง่ายๆกับบ่แน่เด้
ลงเอาฟาดลงให้น้ำแล่นกันนะ
กับบ่แน่เด้ หันน่ะตัวงามอยู่เด้โอ้ตัวงามตัวงามอยู่เว้ย
งาม
นี่อ่ะอุ้ย
เออฟาดด้วยละ
ผู้ใดว่าผู้ใดว่าน้อยหูมันใหญ่ซื้อ นั่นตัว โซดูจาน
เห็นไหม
โอ้ ว่าจะไปใส่เติมอีกครับเรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อยครับเรียบร้อยงานนี้
เดี๋ยวเธอเบิ่งอีกหลังนึงหลังนึงใกล้ๆกันครับ
หลังครูหลังครูหลังครู
อันนี้เก่งกันครับพี่น้อง
เรียบร้อยอีกนานมาแล้ว
อยู่
เรียบร้อยค่อยๆด้วยจาน เอา
บ่ดึงว่ะ
ดึงแม่
มามามา
ดึงศูนย์บอล
มันสูบบ่
ดูอยู่
สู้อยู่ สูสีกันอยู่เด้คิดว่า โอ้ตัวงามตัวงามตัวงาม
งามงามงามใส่งาม
สวยแล้ว ไม่แท่งกับประเดมาเนาะ แท่งหูไตไหม แม่นี่ดีวะ ขึ้นมาแล้วบ่
ขึ้นมาแล้วครับขึ้นมาแล้ว
กำลัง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  ระวังมองต่อเด้อ
สวยสวยบางคนนะ คุณเอาต่อเสือกพร้อมเหมือนนี้มัน ระวังจับจับหมองต่อจับหมองไปอีกจับสันเข้าไปอีก
เดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นมาก่อน
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เออจับจับหมองนั้นละเออ จับดีๆ
บ่มีไม้แท่งบ่วะ
บัว
ค่อยๆดีดเอา
เดี๋ยวไปเรื่อยๆ
ไม่แทงบ่ทันละ
บ่ขึ้นอีหลีนี่
ปล่อยปล่อยขึ้นปล่อยขึ้นถึงไหม
บ่ขึ้น ขวดดูขวด
บอกปล่อยขึ้นถึงไหม
ยายาเสียหมองอันขอต่อเว้ย บ่ทันเลยเด่นนะบิด อย่าปล่อยโอกาสนี้ให้มัน มันขดตัวอย่าง
เอาไม้มาแท่งคนนี้เหรอ
พูดแล้วไม่อยู่พูดหรอ
ไฟ
มาไม่อ่ะ ขุดเลยเออ
นี่แก่นดิแก่น
กินกับแกนดิ
พ่อขุดได้อยู่ได้อยู่
เออเออเออหัวสัก
ตอนใส่อันตอนมาใส่ที่แรกบ่ได้ ถือโทรศัพท์มากๆครับก็เลยบ่ได้ถ่าย <coughs> ว่าจิมาใส่ซ้ำอีกสี่หาหลังเห็นหูไว้สามสี่หูอยู่ครับ
โอ้ดินมันแก่นเลย
มันแก่นบ่อย
อืม
เป็นจังไดไม่แท่ง
เดี๋ยวเด้อ เดี๋ยว
ไม่แท่งยังจะเข่าบ่เข่า
อย่าอย่า ดึงไว้นะ
บ่
จับมันมันเก่าละมันขดตัวไว้
เอาไม่เห็นมาเข็ดอันขั้นขั้นบ่วงไหม
ขั้นดีดบ่
เออขั้นดี
มีดอีโต้ก็บ่ได้มาบัดเนี่ย เดี๋ยวสต็อปไปก่อนเดี๋ยวแปะย่ามเราใหม่ก่อน โอ้ตัวกลางไว้น่ะ
แมน ทายไม่เลยต่อเอา โอ
ได้สองตัว
้ได้สอง
มันนอนไอ้นั่นนอนตัวน้อยๆที่กินเนี่ยครับ
จับไป
มาโทรศัพท์
มันถึงมันถึงมัน เขาบอกไก่ใช่ไหม
ตัวผู้
โอ้ยตัวน้อยครับบ้านที่ใหญ่
ไป
เรียบร้อยเอา
ไปซ้ายพุ่นครับ
สุดยอดครับผม
เดี๋ยวซ้ายครับ
ไปเบิ่งสาพุ่น
อ๋อ
เปิดหัวเราดินมันแก่นกับย่างหามึงแล้วบ่อนั้น
มันลงเขาไปเลยนะ
มาปั่นไปซื้อ สวยเลยเฮา
บวกไหม
ก่อนเฮา
กระพวดนี่เด้อ
พัก หูไต่กับหูเดียวละเห็นบ่อน้ำมันไงออกมาน่ะ อืม
บ่ฮู้ตัวใหญ่นี่หวะ
อืม
เหยียบเด้อ ว่อนถูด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 รัดเพิ่มหัวท่าเด้อ
โอ้สองหลังสองแต้มถือว่ามันแล้วครับนี่ เอาเบิ่งอีกสามหูเขาใส่สามหลังมาบิด บ่คือว่ะคือส่งตอดอยู่ ครับผมหูหนึ่ง โอ้ยโทรศัพท์ก็หอนตัดได้หน่อยนี่
เอามีดไปดู
ปึ๊บสวยเจอใส่แก้แล้ววัน โอ้นี่ก็แม่นเลยนี่ แล้วหูทอนิ้วอันนี้โอ้พุ่นเนี่ย นั่น
อืม
แม่นแล้วนี่ เอาโตสิบ่ใหญ่ปานใดซ้ำ นิ้วบ่
ไปบ่
อืมใส่รถ
นี่หูนึงอีกหูนึง
บ่ นั่นบ่
หูเดียวกันนะ
เอาหูนี่ล่ะมันมีตัว
เป็นหูเพิ่ง
มันโยก น้ำโยกยอมยอบอยู่ รอบแรกผมมาลุ้นน้ำกันนี่ครับผม ใส่ไปก่อนถ้ามันตัดไปก็แสดงว่าผุนละรอบแรงผุนละครับ โทรศัพท์มันห่อนใส่ตากแดด นั่นละมาทำนั้นก็กินทานเก่า ไปครับ โอ้ใส่หลายหูเลยเนาะมันเสียหาหูบ่อยู่นี่
หนึ่งสองสาม
เสียหาหูครับเนี่ยครับไม้บรรยากาศมันเป็นตรงหน้า เริ่มเริ่มลงเป็นตะคักอยู่
ต้มเป็ดแมลงแซ่บๆสองตัว
เอาหัวไหนหัวใจนี่บ่
ห้องนั้น
เรื่องบ่
ห้องยังห้องยังเอาห้องยังดีกว่า
อืม มันบ่
อุ้ยปูนี่
หูปูเด้น่ะเอาพุ่นเอาพุ่นหูนั้นมันยมยบเอาโจกเบิ่งที่แรก ละพอพอปลาบ่ได้เข้าไปกินเอาพัน ไปครับมือแรงครับบัดนี้
เนาะ
ไปว่ากัน ไม่อยากน้ำกัน
เป็นยัง เห็นแล้วดาวก่อนเว้ย
ไปครับผมหอดรอคำแล้วครับตอนนี้จะโมงแล้ว หกโมงครึ่งบ่ บ้านหกโมงครึ่งครับ ตอน โอ้ยโอ้ย อาจจะมืดในน้อยเด้อครับ พอเห็นอยู่เห็นอยู่ครับ สัตว์สัตว์เจ๋วอยู่ ตรงไหนก็ยังออกไปทางมีเออ อึ๊บอึ๊บ จากหลังโอ้หลังนั้นคือส่งอันจุ่มจมวิทย์เห็นไหมหลังแรกเขาอ่ะ หลังสุดท้ายที่ว่าเขาใส่มาสุด นั่น
บ่ถึงครับ
เออเออเออ บ่ดึงบ่ โอ้บ่ดึงวะ มันคืออะไร
เอาไปก่อน
อืมไปดิคน เบื้องหลังสองดู
เอาไปก็ออกนอก
อืม ดึงมาออกนะมันปลากินบ่โอ้ปลาเด้น่ะ โอ้ปูโอ้ยคือบ่
ปู
โอ้ปูซ้ำ เอาแต่ไล่หลังสุดท้ายมาก่อนครับเพราะว่าทางนั้นมันอ้อมไปยากกว่า นี่ใส่หูไหม เบิ้งอันนี้โอ้นั่นคือจำลิบเลย
ได้กว่า
ฮะฮะ ฮะตัวเสือกยังวะ
โอแมนสิ
โอ้ยบ่แมนโอ้ยจำลิบเลยคือแล้วนี่อีปูบ่วะ นั่นนั่นมีรุ่นนี่นี่นั่นเรียบร้อยครับเรียบร้อยแล้ว อยู่อยู่ครับอยู่ หลังนั้นบ่คือบ่อาจารย์
บ่
บอลบ่ เรียบร้อยครับหลังนี้ อืม พูดอ่ะ กูกักกูกักกูกักในเพีย ที่มองพี่ครับเสื้อ
บ่ดึงเด้
มองตีนพี่ฮะ
บ่ดึงว่ะ
บ่ดึงอะซัง ได้ยินเสียงป่ะนี่กุกกักกุกกักมันนั่นหัวมันสิสั่นขึ้นมาพี่ หัวสั่นขึ้นฟ้า ฟองอากาศแม่นคืนปุ่น บ่แม่น
มันไปของกูเนาะ
เปิดแฟลชก่อนครับนี่ พี่ครับอันดังพี่กุกกักกุกกักกุกกักอยู่ ขั้นที่ฟังดีๆก็อาจจะได้ยิน
โอ้
เอาให้เติมกันให้ได้เด้อ นี่ นี่ครับ <coughs> บ่เหลือจังไรก็บ่เหลือนี่กุกกักกุกกักป่านนี้อยู่เพียซื้อตีนเพีย จกไปพี่สูแน่ ที่ว่ามันบ่ดึงมันไปขดมันขดแล้ว
เหงาดู เหงาปักยิงกูคว้าพี่ เออ บ้าดิกัน
โอ้ เติมมือตอนเข้ามาทางในเพีย มันบ่
อืม
เดี๋ยวค่อยๆเด้ออย่าไปงัด ปืนมัน
โอ้ คุณหัวเนาะ
ถ้ามีเหล็กตัวนั้นดึงออกได้แท่งเลย เปียกอยู่ข้างเทิงมัน คุณ มันเข้าไปยังสีเนาะที่ ยิงตรงลงไปน้ำ ดีดิดดีดิดเออดีดิดไป โหนประมาณไหน
อืมทำโปรตีนนี่แหละ
โปรตีนโอ้ โอเคอย่าเปลี่ยน อันนั้นมันแห้งเด้อ มันขดแล้วอัน ที่ยังตอนแรก
บ่ยากเลย บ่อยู่เลิกเลย
อืมบ่ยาวจักหน่อยละแต่ว่าเป็นหูขดซื่อๆน่ะ ไปแง่ใหญ่ผ่านแล้ววะเดี๋ยว โอ้เหล็กต้นก็ บ่ขาดคันมาขาดเอามาแทงได้อยู่เลย ครับสายบ่สั่นนี่ประมาณแขนนี่บ่ฮอดเมตรหรอกครับนี่ สายต่อไหม
มันจำเลย
ดึงมานะ
บ่
บ่
บ่ถึง
มันขดมันขด จกบ่ได้เลยบ่บัดนี้แขน
อืมจัน จอยดู อืมจัน
มันมีไม้ตัวนึงบิดบิด ขุดเอาเลยบ่หรือว่าเลี้ยงรัดรัดก็หูยากกี่ดอกมั้งเนาะอืมมันนี่ถือกอบังคัดมันนะเบิ่งทรงแล้วดิมันแข็ง
มันดึงวะ
บ่โอ้เออดึงแล้วแม่งอย่าอ่อยแอเด้ออู้อู้อย่าไปทางไหนปะนะร่องกลางของยานี่ห้ามทางหรือร่องยานี่เด้อปั๊บดึงแห้งเหรอบ่แม่นหน่อยเลยเด้อนี่ขวดเอาคนบ่อยากฝืนมันนะอย่ามันงะเด้อเออเออเออโอ้ปล่อยปล่อยไปมันขึ้นมาทางมันบ่โอ้ดึงป๊อดโอ้ย
อ่อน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 
สายพี่บ่นี่
เออ
โอ้ยเยอะอย่าอย่าทำมันนี่เอาเอาช่วงตีนบุล่ะช่วงแทงไปกลางให้หน้าบุล่ะเออละทั้งไป
โอ้บ่ฮอดพูดไปเรื่อย
โอ้ย
อย่า อย่าดึงมันแห้ง
เออ
เวลามันดึงตามันจะหน่อย
ปาดก็มันเกิดไหนอยู่ใครอยู่คันถือขอปลานี่ดึงแห้งเลยเด้อโอ้ตะวันตึงแฮะโอ้ปาดดึงลงไปแล้วขุดเลยขุดเลยขุดเลยอย่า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 มันขาดปะขุดวิขุดวิปาดคือดึงแห้งแท้เออใครอยู่มันยังสองง่ายปะนี่
โอ้ไม่หักเลย
เอาไหมไหมดูดูแต่สายพี่นี่โอเคอยู่ขุดออกปูดดึงลงไปแล้วอู้อู้อย่าอย่าไปดึงอย่าไปดึงอย่าไปดึงไม่ต้องไปต้องมันเดี๋ยวจัดการเองอู้ดอกแห้งแห้งโยนลงไปวะนี่ทางฮอดตีนบุดอ่ะไปไกลเลยอู้ติดขอบป่าบ่คือดึงฮักปานนี้วะ
บ่เจ็บนะ
อืมถ้ามันติดขี้โผนบ่เหลือมันขึ้นมาแล้วปาดแม่อย่าเพิ่งมีติงใส่เบ็ดโอ้ดึงลงไปแล้วมันบ่ถึกใส่เบ็ดอย่าเด้ออีพ่อเอ้ยแม่เอ้ยเอ้ยอย่าเด้ออุ้ยอุ้ยอย่าไปต้องอย่าไปต้องอ่าจับมือนั่นละ
บ่แทงบ่ฮอนแทงบ่ฮอนไม่ใช่หน่อยเอา
ทางไปเลย เออเออค่อยๆลงไปมันลงไปทางไหนลงทางเอาคิดดิเนาะกูเหรอโอ้โอ้มันลงไปทางนั้นโอ้ยมันดึงวิทางก็แม่นเนาะ
นี่ดิโอ้ตัวบ่ใหญ่ อือ
นี่ครับขึ้นมาแล้วมันดึงวิทางครับบางอย่างงัดไปทางสาผุนมันก็เลย <laughs> ยากโอ้วันบักใหญ่เด้อว่ะโอ้ยดึงวิทาง <laughs> มันดักลงดินน่ะไปเอาใส่ละลังได้อีกเออไปตัวที่สามนะครับผม โอ้ยตกใจเบิดวันบักเจ็บผลเด้อวะเสียวดงเบ็ดอยู่ เอาถือ ไปครับพาไปจัดการ ขึ้นไปอยู่บ้านพุ่นแล้วครับ ทำโตเนาะครับเนาะ
สามตัวโลนะครับเนาะ
เพิ่นว่าสิพากัน
จัดการมาได้ก่อน
ต้มเป็ด
ตายแล้วตัวหนึ่ง
อย่าตบหัวไหม
เกี่ยวก่อนเนี่ยลูกแกนหมดชอบไป
นี่
โอ้ส่วนนี้ทางหน้าผม
คนน่ะเสียบ
เดี๋ยวด่ากูไร
เออ เออนี่ละ
ด่างอนกูใหญ่เด้
อืมมันดังอ่ะเนี่ย
เอา
โอ้ยคุณนี่ต้องไก่แล้วบัด เนี่ย แท้จริงต้อง ทอดน้ำมันหมูกัน
อืม
เป็นเหนียวเบาๆล้วนด้วยก่อน อันที่ก็ได้กันบ่ดอก
เดี๋ยวก่อนพ่อพ่อมันหอมหอมกัน มันหอมหอมกันอย่างน้อยก่อน
บ่หอม
บอกว่ามันหอมเดี๋ยว
หอมแล้ว มันหนัก นี่เออ สุดๆแล้วบัด
ต้มปลาไหลคักๆมัน
อืมบ่ต้มเนาะ อันละ ตั้งไปเลย
กัดเขียวบวดบวดเลยเด้อ
ยังบ่ปรุงมันบ่นี่
ฮะ
เออ
ใครยังไป
เอา รสดี
รถดี นั่นช่องนี้บนช่องไหมเมีย
ห้องนี้ละ
ช่องนี้มันเกาะ
เดี๋ยว
อืม ช่องไหมนะ
หมดแล้ว
พอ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 ละ รสดี
ตามด้วย
อันผมสู้รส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 นิดนึง
ชูรส รับตาไว้รับตาไว้
พอพอพอละ
อาจจะลงแน่
อันละไป
คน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 จับกระทะซะ
ปึ๊บ
เฮ้ย
เอ้ยดอกก็ให้จับ แม่ไม่จับแม่ไม่จับ
ละ
มันเป็นกระเทยได้นี่
สุกแล้ว
นี่ไปไกลมันเยอะมากเลย
สุกแล้วสุดยอดบ่ทนละ
เอื้อยคือว่าเนี่ย
เอามันดูไป
เอื้อยเอื้อยแล้วเอื้อยน้องแม่คนนี้
มึงอย่าไปหาอื่นเอื้อยเด้อ ลูกบอกห้านี่แหม
เอื้อยละ
อย่าไปเอื้อนเอื้อย มึงถือแสพ่อมึง
คนก่อน
ไอ้
อืม
เห็นไอ้มาไอ้วิทย์มาใช่ไหม
ละ
ไอ้เสือมันจะใช้ยังไงนะไอ้เสือมัน
สมาชิกก่อนอันนี้
ชิมชิม คนรุ่นใส่หัวมันสิมึง เบิ่งของแห้งจริงพี่เจียวของเขาไว้ใจบุ๊มันเจียวของเขาไว้
อะไรกินแม่เลยบอก
มันหุงเพื่อเราเด้มันหนึ่งเพื่อเราเด้แต่ว่ามันเสียงของเขาไว้ใจบุ๊
อยู่ต้นนานเลย
เออของเขา
ปิดแก๊สไปเนี่ย
โทรมากันนั่งอยู่นี่เลย
กินข้างนอก
เอา
กินไหนกินนอก
ห่อนปะ กินข้างนอกกินข้างนอกอืม
กินนอกบ่ ตักไปเลยนะ
ตักไป
สวนจักอยู่ใส่เบิดบุ ว่าถ้วยใหญ่ไปยังนี่
ตอนนี้แม่บ้าน
นี่
อันนี้ก็ต้มมาเลย
บ่นี่สวยถ้วยนี้บ่ได้ ตัวนี้สุดกว่า เบา
ผ่านแล้วกว่านั้น โอ้โหขี่
อยู่ใส่บุญแชทถามมึงเนี่ย สิว่าบ่ห้องเพิ่นแล้วผัดเผ็ดปลาไหลก็เลย
เอ้าโอ้ยตัว บ่บอก
มึงเอา
บ่บอกบ่
จะกินน้ำแข็ง
บ่สิว่าบ่ห้องเพิ่นมันนี่เครียดหน้าบูดหน้างออีกละ จ้า
โอ้กูไม่ถูกนะชู แต่กูกินก่อนนะว่ากูไม่ถูก
ฮะ โอ้ย ขับรถบ่ขับรถบ่รับแสดงว่าเมา
มาครับ ไปใส่เราเพิ่นก่อน ภาพกิน
ว่าสิเพชรลำโพงโทรหาสร้างแม็กมึงดู
ผัดเรียบร้อยแล้วครับนี่แหละสภาพ
มาเอาดูหาสร้างแม็กมึงดู
หน้าตา โอ้ย แล้วตัก โอ้ยครับ
บ่แม่นอีก เอามาเอามาเอามา
เอาเงี้ยกินเขาบ่
แม่นเงี้ยงไปกินข้าว ปิด เพียงใด รู้ ไอ้ก่อนไปหาบ่